ดีค่ะ คลิปนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิกกอกนะคะนะคะ
ไม่ไม่ไปยังไม่ไป
เราก็มาถึงที่อยู่ของลุงพลนะคะ ที่ใหม่แคว้นใหม่ที่ลุงพลจะพามาอยู่นะคะ แล้วตอนนี้จะเดินดูนะคะ ไป
โอ้มาแล้วน้องพลอยมาแล้ว
เดินดูรอบๆเดินทำงานโดยลุงจิมมี่จะพาไปเดินดูนะคะ
แอนไปพาทัวร์เร็ว
ไป
ไปยาย
นะคะ
พาไปดู
ไปพาไปดู
แอนนะคะ ก็จะกับลุงจิมมี่นะคะ จะพาทุกคนไปนะคะ ที่ที่จะสร้าง
ลุงนี้มาทัวร์นะ
ที่พัก
เดินเลย
ของยูทูบเบอร์นะคะ
ครับยูทูบเบอร์เดี๋ยวครับเราจะไปดู นะครับครับยูทูบเบอร์
นี่ว่าไง
อยู่กันเดี๋ยวให้พี่แอนพานำไปดูไอ้ทีครับ
เริ่มจากสวนมันนั้นแล้วก็มานี่
ไป
แล้วก็ไปนี่
เราจะไปดูที่อยู่กันใหม่อ้าว
อันนั้นบ่อนะสระ
ไปไป
สระปลา
โอ้แกงเห็ด พลอยมีแกงเห็ดละโงกมาฝากป้า
โอ้ น้องพลอย
จ้าแกงเสร็จเรียบร้อยเลยมาจะได้กินเลย
โอ
นอน้ไกลบนนู้นเลยน่ะนอนอยู่บ่
แม่ไม่ให้นอน
แม่นแม่พี่นอน
เออ หน้างอเลย
โอ้ยนั่งงอเลย
ไป มา
ไป
พาทัวร์พาทัวร์ มาลูกทัวร์ลูกทัวร์
ลูกทัวร์กำลังงอแง
โอ้ ยลูก
ลูกทัวร์แยกกันเป็นสองขบวนสามขบวนแล้ว
โอ้ลูกตัวเดินเป็นสองขบวนสามขบวน
ไม่มาเหรอ
อ่ะเดินเลยค่ะ เดินไปก่อนเลย เดินไปก่อนเลยค่ะ
ไปไป
เดี๋ยวจะพาไปดู นะคะ
อ่ะเดิน เดิน
อ่านะคะ
เดินอ่ะแอน
สวนมันนี่ก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ของ
ฟัง
ไม่นี่ไม่ใช่ อันนี้เป็นเป็นเป็นของเขาไม่ขายค่ะที่ตรงนี้
อ๋อ
อ่า
โอ้สวยนะ
อืมไปที่นาเนาะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกย่าหนิง
โอ้ย ดีเว้ย ดีดีดี
อ่าแล้วย่าหนิงตัดสินใจจะมาไหมคะ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย มามามา
มาค่ะแม่คำใสว่าไงคะจะโยก
สุดยอดเลย
มาก่อนแล้วยายมาก่อน
ย้ายการขายของมาปักหลักที่นี่ไหมคะ
ปะ
ปักแน่นอน
จ้ะ
ยืนยัน
ยืนยัน
นะคะ เพราะว่าข้างหน้าป้าจะทำเป็นที่ขายของด้วยนะคะ
จ้ะ
ก็สามารถคุยกับป้าได้ว่าจะจองกี่เม็ด
อืม
นะคะก็อย่างเราก็จองเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม โอ
จอ้งแล้วเหรอ
นะคะ จองแล้วค่ะขายของค่ะ
จองแล้วเหรอเนาะโอ
ค่ะ
้
อ่าเมมาตอยก็จองเรียบร้อยแล้ว
เราก็จะจองเหมือนกัน
ค่ะนะคะขายของค่ะ
จองหรอก ไปดูก่อน
คือคือก็องค์ปู่จะอยู่ทางทางข้างหน้านะคะ อันนี้หมายถึงว่าที่จะสร้างที่พัก
อืม โอ
นะคะค่ะ
้
ก็เมื่อวานเมื่อวานนี้ป้าป้าแปลง
อยู่ไหนพี่แอน
อยู่ข้างหน้าค่ะ
กูอยู่หน้าใช่ไหม
อยู่ตรงลานมันตรงนั้นเลย
อ๋อมันก็เลยบอก
แล้วตรงลานมันนั้นจะเป็นที่จอดรถ
อ๋อ
เออเดี๋ยวล่ะ
เป็นที่จอดรถเลยค่ะบอส
มีใครจองบ้าง เหลือเยอะไหม
แล้วตรงสระนี้ก็อาจจะเป็นที่แบบ มีมีสวน
อื
มีสวน แล้วก็อาจจะมีเทเทถนนตรงนั้น
ม
ค่ะ
บอก
อืม
แต่ที่พักของเราอยู่นี้
เอง
แล้วป้าก็จะวางตลาดตรงนั้นนะคะ
อ
วางตืลาดตรงนั้นเป็น
ม
โอ้ก็ไม่ได้มา
เป็นที่เป็นเป็นเป็นตลาดด้วย
เอาเดิน ย่านหนิงไปอีก
เดิน
เออมีลานลานจอดรถ
นู่นแหละ
เหรอ
มีองค์ปู่มีตลาดเนี้ยค่ะ
มันก็จะมีทุ่ง
แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
ทุ่งนา
อื
ที่พักของเรา
ม
ตรงไหนตรงไหน
ตรงหลังสวนยางนู่นค่ะ
อืม
อ่า ลูกทัวร์เราก็มาแล้วนะคะพี่ทุกคน
ไหวไหมล่ะแม่
นี่นะคะ
ไว้
นี่นะ
น่า
ไม่
คะ
รักมากมาจากกกอกนะคะ
เอาพ่อมาด้วยเนาะ
นี่
เนี่ยค่ะ
แทนที่จะเอาพ่อมาด้วยเนาะ
ย่าทำไมไม่เอามาด้วย
โอ้ใช่
ผมมันขับรถลุงมา
ก็จะเป็นเป็นแบบล็อกๆนี้ค่ะ
โอ
ที่พักเป็นล็อกๆนะคะ
้
แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้รู้ว่าใครจะมาบ้าง
แม่ แม่
อืม
ยังไม่ทราบ
แปลกไหมน่ะนาเพื่อนน่ะอยู่สูงๆก็ยังมีน้ำ
ค่ะ
แล้วฝั่งนี้
เห็นไหมแม่
เนาะ
ฝั่งนี้ไม่ใช่ใช่ไหมพี่แอน
คอดำเลย
ไหนอ่ะอันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ป้าดำนาก็ได้แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ น้องเมย์บอกว่าน่าจะเป็นของ
นี่ เห็นไหม
เออ
ของคนที่เขา
พักไหม
อุดม
มีฐานะ
เนาะ
สมบูรณ์
นะคะเขา
อุดม
เลยเนาะ
เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไร
สมบูรณ์จริงๆ
เดินไปนู่น
แต่สวยมากอันนี้ของของลุงค่ะ
โอ้โห นา นาเรายังไม่มีน้ำเลยแต่นี่
ของลุง
สูงขนาดนี้ยังมีน้ำแม่
มีน้ำแล้ว ใช่เนาะ
พักไหม
แปลกแท้
ถ้าแม่อยู่นี่ซ่อนอย่างเดียว
คัก โอ้ยสอนอย่างเดียว้
โอ ย
ไปขายตลาดได้
มันจะมีแมงอะไรมั่งแม่ข้างในน่ะ
โอ้
คุณจิมไม่อยู่อ่ะมิกนิกกี้มันบ่นหายนะ
มีแมง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เลี้ยงนิกกี้เลยครับ
เมฆจะมาแล้วพรุ่งนี้นะเมฆไปเลี้ยงแล้ว
อืมนี่นะคะ นี่
นิกกี้บ่นหา
ตั้งแต่นู้นมานี่ป้
นี่นี่ก็ใช่
อุดมอันนี้ก็ใช่ค่ะนี่ก็
า อันนี้ก็ใช่
โอ้โ
ใช่
อีกบุ้ย
ห
โอ้ตาค้างเลยโห
โอ
โอ้
ตาค้างเลยตาค้าง
้ โอ้โห
ทำไมอุดมสมบูรณ์อย่างนี
ตาค้างเลยนะคะ
แม่ตาค้างเลยโอ
้
โอ้้ย
สมเป็นวังจริงๆ
เนาะ
จริงๆอันนี้ไม่ใช่วังเยี่ยมนะ
โอ้ เออวัง
อันนี้เป็นบ้านบ้านอะไรนะ
ฮะ
บ้านอะไรนะห้วยห้วยหนองเรือปะ
อืมไม่รู้
เออห้วยหนองเรือ
อ๋อ
ครับเป็นอีกบ้านหนึ่งแล้ว
ขนาดอยู่สูงยังมีน้ำ
บ่
เป็นอีกบ้านหนึ่งแล้วนะ
อ๋อ
บางเยี่ยมห่างจากนี่ก็ประมาณสิบกว่ากิโล
ป้า ป้าพูนบ่ตั้งแต่ทางดำพูนบ่
ทำไม
ป้
นั่นแหละ
บุญเยอะเนาะบุญบุญลุงนี่เยอะ
า โอ้ย
แม่คำใส
นะ
มันทั้งหมดมันกี่ไร่นี่
ก็เดินจะ ล้าแล้วค่ะตอนนี้
อันนี้อันนี้กินได้
อันนี้ผมไม่มั่นใจ
อือหือ
ไหมนี่
ไม่ได้แม่ไม่ได้ผักติ้วขน
ไม่ใช่ปักติ้วเกี้ยงพอกินได้
อ่าถ้าเป็นผักติ้วส้มกินได้ค่ะอันนี้ผักติ้วฝน
ใช่
นี่ถึงนี่แหละแม่นี่ถึงนี่นี่
นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะนี่
อ๋อ
ถึงต้นไม้สูงๆนี่ซ้ายมือนี่
เนี่ย ต้นยางเนี่ยค่ะ
อ๋อ
แม่ผมเหนื่อยแล้วมั้ง
เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ จะทำเป็นที่
พัก
ของหมู่บ้านยูทูบเบอร์ค่ะ
อ๋อ
นี่ชี้จุดนะครับ
จะอยู่ด้านหลัง
หมู่บ้าน YouTube
นี่ค่ะหมู่บ้านยูทูบเบอร์จะทำตรงนี้นะคะ
อื ม หมู่บ้านยูทูบเบอร์จะทำตรงนี้นะคะ
คือทำแบบหันหน้า
อ๋อ
หันหน้าเข้าหากันเป็นบู้อย่างนี้ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
เออ
จะทำเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ล็อกห้า ล็อกหกก็จะอยู่ตรงมุม
ผมลืมถ่าย
คือทุกคนจะหันหน้าเข้าหากันค่ะ
เอฟซีดูนะ
เออ
จะเข้าหากันแบบนี้นะคะ นี่ให้ดูแบบ
เออ
ให้ดูแบบนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ค่ะ ก็จะหันหน้าเข้าหากัน
เออ โอ้เรามาดูนะคะเป็นที่นา
นี่ค่ะแบบนี้นะคะตรงนี้เลย
เป็นที่นาแล้วน้ำก็เยอะด้วยป้าดำนาเลย
อุดมสมบูรณ์
นะคะก็คือทำแบบหันหน้าเข้าหา
เนาะ น้ำมาจากไหนนี่
โอ้โห
กัน
น้ำมาจากไหนลุงจิมแปลกจริงน้ำฝนเหรอ
เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
ทำไมถึงได้น้ำ
นี่นะคะ
ดำนาแล้วบ้า
ของ เอ่อยูทูบเบอร์นะคะเห็นไหมมันใหญ่ไหม
นาอะไรอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน ชอ
ใหญ่
ใหญ่
มันใหญ่นะคะ
อ๋อจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
อ๋อตั้งแต่
นี่ค่ะ จะทำเป็นล็อกเลย
ไร่นี้ ยาวลงไปถึงทางเลย
ตรงนี้หมู่บ้าน YouTube
เนี่ย ตรงเนี้ยหมู่บ้าน YouTube ค่ะ
อ๋อนี่คือหมู่บ้าน YouTube นะคะ
โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ
ค่ะโอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ
พาพาเที่ยวแล้วนะ
ขออนุญาตลงคลิปนะคะ
โอ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ
้
อย่าลืมชมคลิปชมโฆษณาด้วยนะคะ
โอ้โห
ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในนามช่องแอนนี้ด้วยนะคะ
ก็
โอ้น้ำมันมาจากตรงนี้
นะคะโอ้แม่คำใสมาย่าหนิงมาเนาะ
ก่อนนะค
ลงนี้
ฝาก
ะ
ป้า
ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดกด
อ้าว
อ้าว
ติดตามด้วย
ทำไม
หนูเลยเน็ตมา
นะคะขอบคุณ
โอ
หนูไม่ได้เอาอีกเครื่องหนึ่ง้มา
มากๆค่ะ
โอ้โห
ไป
ไป
ดูเด้อ
โอ้โห
แล้วขวดขวดอานั้นล่ะไปทะ
หนึ่งไร่สองไร่สามไร่ สี่ไร่
ตรงไหน
อะไรแม่
ขวดสีไว้ตรงไหน
ห้าไร่
แม่
โอ้โห
แม่ลงมาเนี่ย แม่ผมยางก่อนแม่เงี้ยวนี่ก็ได้ผมโยนนี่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 
เป็นทางที่เป็นดินทางก็ดินทางสบายนะคะ
ไม่มีผมเดินแล้วนี่
เป็นดินลูกรัง
ผมก็สีเงี้ยวแถวนี่แหละจังหน่อยนี่
เป็นดินลูกรังสบายเลยเนาะ โอ้ กว้างมากนะคะ กว้างมากค่ะ ทางด้านนู้นก็ติดถนนใหญ่เลยโอ้โห นาอะไรจะดีขนาดนี้ฝนยังไม่ ฝนยังไม่มากน้ำขนาดนี้เลย ป้าคอยสะออนน้ำ สะออนน้ำหน้า เป็นที่นา
แม่นิ้งเดินไวๆเด้ออย่าหันมาเด้อ
ใช่ โอ้ยบ่หันดอก อือสวยจริงๆนะคะ วิวสวยนะคะเป็นที่โล่งนะคะ ที่โล่งสวยค่ะ มาตั้งหมู่บ้านอยู่ตรงนี้โอเคเลยเนาะ อ๋อ จะดีมากเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่จะรบกวนต่อไปนะคะ เป็นหมู่บ้านกลุ่มหนึ่งของยูทูบเบอร์สายลุงพลโดยเฉพาะ นะคะถือดีแล้ว เนาะค่ะ โอ้โอ้โหเขาทำอะไรกันนู่น กลุ่มแม่พี ทำอะไรเนาะนู่น
ย่าหนิงกลับตอนไหนน่ะ
กลับพร้อมคุณนาที คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะจ้า
มาคันเดียวเนี่ยบอก เอาพ่อผู้ใหญ่ล่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะมาสิ
พ่อผู้ใหญ่ไม่ได้มา ไม่เห็นล่ะ
มาเดี๋ยวก็ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ